สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ช่องข้าวตัง มาทุกคนนี่น้องมาพบกับน้องหมีนะ
ไหลแตกมาก เอามากเลยว่าไหวอ่ะ
แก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 
มันอัดตัวดำมาแล้วเว้ย มันอัดตัวดำมาไอ้แกดีเลย
น้ำเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ กระปักปัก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 ปักกระปักปักกระ เปียก เปียก
เฮ้ยไม่ได้ใจเหี้ย
อะไร ว่าอันน้องหมีไปไว้ก่อนนะคะ น้องหมี นะอย่าไปไว้ก่อนนะน้องหมี เดี๋ยวพี่เดินมาให้แป๊บเดียว น้องหมีนอนนิ่งนะ ทุกคน เราจะเดินไปเล่นบนถนนนะคะไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่า
ก็นึกว่าจะมีคนเยอะที่ไหนได้
ไปดูน้องหอยทากกัน
ย้ายไปแล้ว
ช่วยไปดูโอ้ย ตรงนี้ฉันมีหอยทากไม่ใช่หรอ ทำไม โอ๊ย ไอ้ชอบ ต่อสู้เหรอ ต่อสู้ เปื้อนหมดเลยอ่ะ
ค่อยๆระวังหมา
เปื้อนหมดเลยว้ายไอ้ย
รถเอารถเอาไปรถเอามึง
ดูดิมันเปื้อนหมดเลยมันชอบตอก มันตอกแต่น้อยเลย
เดี๋ยวมีประสบการณ์อยู่ ไอ้ยาตังโดนหมาขยุ่มหลัง
ไม่ใช่มันจะตอกกู มันตอกแต่น้อยเลยอ่ะสองรอบแล้วมันตอกกูไอ้ยะ
ตัง
มันตีน
ไปไปอ่ะ เบื่อแล้ว เบื่อกูอยากไปหาไอ้ไอเออ
โอ๊ย
ขอเบิ้ลรถหนีก่อน หาไอ้ไอกับ
คน
ต้น ต้นพี่กู กูไม่ใช่ต้น
เราเจอแล้วหนึ่งตัวสองตัว สองตัวแล้ว สองตัวแล้วน้องไม่ออกมาแล้วอ่ะ สองสามสี่ สี่ห้า หก หกแล้ว น้องชอบอยู่บนต้นไม้ หกนี่ไว้น่ารัก ปีนต้นไม้แข่งกันด้วยเหรอเนี่ย ถูกแล้วเวลาทุกคนจำไว้ ป่านี้มันเป็น ป่าอุดมสมบูรณ์นะคะ ที่สัตว์จะมาอยู่ว้าว แปดเฮ้ยหกเจ็ดแปด เก้าเก้าแล้วนะ เก้าแล้วทุกคน เอาเก้าตัวเลยเหรอ สิบนี่สิบ
เฮ้ยทำไรแจ๋แจ๋
ตัวเล็กๆนี่เรากำลังมาดูโอ๊ย สิบเอ็ดสิบสองสิบสองสิบสองตัว โอ้ปีนต้นไม้เยอะจัง สิบสอง
มัน
ว้าวน้องน่ารักมาก
เฮ้ยอินเว้ย อินเว้ยมึงไปคนเดียวแล้วเว้ย
เงี้ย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 
แล้วมึงยังจำเรื่องเก่าได้อีกไหมอ่ะมึงเก็บโดนกระทืบตายแล้วน่ะเดี๋ยวกูช่วยไอ้เหี้ย
อืมสิบสองแล้วน้องน่ารักจังเลยฮี่
ไปให้กูต่อยมึงคนเดียว
สิบสอง สิบสองแล้วสิบสอง สองสอง สองตรงนี้มีอีกไหม
เออ
เพราะว่าเห็นมันมาบ่อยอีก
มาดูดิ
มีหนึ่งตัว ไอ้ทากโอ้นี่ไง สาม สิบสี่สิบห้า สิบห้าตัวแล้ว
อ้าวไหนหอยทากมึงกูมองไม่เห็นสักตัวหนึ่งเลย
ตัวเล็กอะ
ถูกปะ เออมึงเห็นหอยทากไหม ไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
สามตัว
อ้าวกูมองเห็นแค่สามตัว
สิบห้าสิบหก แล้วก็ สิบหกแล้ว
กูไปดู TikTok มันกูกูเห็นมันลงแค่ช่องเดียวเองเลยค่ะ ก็ไม่อยากสองสองอัน
มีหลายค่ะ เพราะช่าง
เนี่ยต้องออกไป
ช่องฉันโดนแบน
สองคลิปลงใน TikTok สองคลิป ก็กินจักรยานอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ที่เขาเห็น สายนี่ กูไปเก็บคนใน
สิบสิบสิบหกเนาะ เจ็ดอ่ะสิบเจ็ดอ่ะ ไปหาตัวอื่นดูเดี๋ยวค่อย
ไปคนเดียวเลย เสียงแม่เสียงแม่มึงพูดอะไรก็ อ้าวคือไหนเขาตังอยู่ตรงนู้นอ่ะ ตรงบ้านยายแดง
พี่ดูตรงนี้
เออตรงบ้านตรงบ้านตรงบ้านยายดาวอ่ะแม่มึงโดนแม่ ตรงบ้านยายดาวอ่ะนั่นอ่ะคือร้านยายดาวนั่นอ่ะมึงดู
อะไรเขย่า มันเขย่าทำไม
ใครแบบ แบบนี้
เนี่ยตรงเนี้ย มันก็แบบตรงเนี้ย
ไว้
เว้ยกูตกใจฮะ
ยอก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 
เฮ้ยหอยทากใช่ไหมนะ
ยอก
ว้ายกูตกใจ
งูเกาเงากูงูจริงโจ้โง่จริงๆเย่เย่เย่ หลอกว่าสบายดีจังกี่ครั้งก็ยังเป็น
กวาง
ควาย โชคไงหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย มึงจะอันนี้อีกนานไหมเนี่ยฮะไอ้ตัง
กูหาไม่ได้
ฮะคือถ้าไปทำอะไร
ก็นับไง สิบสิบอะไรวะ
เจมึงลองมาโยกตรง
สิบหกใช่ไหม
เจมึงลองมาโยกตรงนี้สัตว์
หกสิบหก สิบ จำไม่ได้แล้ว สิบอะไรวะ
มันเป็นปกติอยู่แล้วเรื่องของมัน เพราะเนี่ยกูเจอแล้วอีกวันหนึ่ง
ตอนนี้เราเจอหลายตัวละ แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้ว
สวัสดีน้องหอยทากกันไหมจ๊ะ
น้องหอยทาก
โยก
ว้ายกูตกใจ
อยากจะคิดว่าตัวเหี้ยอะไร
แม่งวิ่งมาอย่างเร็วเลย
แต่มันมันดูเนี่ย
มีน้องหอยทากไหม
เดี๋ยวไปนึงดูเหี้ยดีนะเป็ด ไม่มียอกยอก
อาน้องไม่มีแล้วเหรอ ไปดูหอยทากกันดีกว่า ไปดูน้องหอยทากกันดีกว่าคือตอนนี้เราเป็นว้าว้ากูตกใจอีก
กูมีอะไรอยากจะให้มึง
เอายอดเขินเต้น ปัก
ไอ้ว่าไอ้ว่ามึงจำได้ไหมอ๋อ
ปัก
ระวังตูดทางนะน้องพี่คนนี้ว่าพี่ไม่ได้เป็นสาวเนาะ เอ้ เอ้
นี่น้อง
เอ้ เอ้
ฮะจะว่า แป้ง
พี่ชอบ ชอบพี่
แป้งแป้ง
มีคำว่าโชคว่าโชคร้าย
แป้งแป้ง
ใครเลี้ยงหมาตัวนี้โชคร้าย
แป้ง
ว้าวอย่าได้กับกูกู
แป้ง แป้ง
มาจบไหม
ถ่ายคลิปไปนะเนี่ย นี่เอาตัวน้องหอยทากยังตัวหน่อยนะ
เอามาเอามาที่ตายเอามาที่ตาย ว่าอย่างนี้เข้า
ชอบชอบชอบปล่อยปล่อยปล่อย อยากกินน้องอยากกินน้องอีห่า
แดกมันบอกว่ากูไม่กินน้องก็ได้กูแดกตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
เด็
มึงลองวางดิ มึงลองวางดิค่ะตัง เรียบร้อย มึงวางเอากางเกงกูวางดิเรียบร้อย เตะวันนี้
อ้าว
ให้ยับดิ
กินน้อง
เตะแม่งเลย ว้าวทีนี้ไม่
น้องอยู่ตรงนี้
ไม่รู้
เอาจ้า
ไม่เขาเหรอ
ไปคนไปนอนมันใน ได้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 
ยังจะตายสิก็มึงอย่าไอ้อย่าดิ มามามา มากูตายอะ หาเนี่ย
พี่จะตุกกัดปาก
เด้อ จะทำอะไรมันได้วะ กูทำให้ดู นี่
เกือบโดนนะ ชุดนี้ก็เรียกเอา เอา ไป ไป เอา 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 โซ่จะไปทำไมจ๊ะ เดี๋ยวเอาหมากลับก่อนเออไป ไอโชค ไล่มันออกไปดีครูจะไปสำรวจ ทุกคนรีบไปสำรวจดีกว่า ไล่มันไปนะ พี่ไอมาแล้ว ทำไมมาช้าจังเลย ไปเล่นเหรอ บรรยากาศ ได้นะคะได้ นั่งกำแพง เหนื่อยอ่ะ โอ้ยว้าวว้าว เราจะ กระโดดตรงนี้นี่ ตรงนี้ให้ไปถึงจุดนู้นนะคะ จุดนู้นก็คือจุดนี้นี่ จุดนี้ ทุกคนจำต้นไม้มันไว้นะเนี่ยตัวเนี้ยอี มา ตัวแวบตรงนี้ มาตรงนี้ จะแวบตรงนี้เห็นไหมเออตรงนี้นะก็ยัง ชุบ เอ้ยชุบมาถึงแล้วนี่ จำต้นนี้ได้ไหม นี่ต้นนี้ นี่เอามาถึงนั่นแล้วค่ะ ว้าย ทุกคนฉันว่าฉันจะกระโดดตรงนี้ ไหนตรงนี้นะไปถึงต้นต้นเลย ใช่เดี๋ยวจะพาไปดูต้น ต้นไกลหน่อยนะทุกคน ต้นไหน ต้นนี้นะ จำไว้นี่จำนี่ต้นนี้ สวัสดีเดี๋ยววายไปทาง ชึบ เอาใหม่ เอาใหม่มันต้องกระโดดสูงสูง ชึบ ไม่ได้อ่ะ ทำไงดีอ่ะ ทำไมตรงนี้มันไม่ไปอ่ะ ชึบ มาแล้ว นี่ต้นนี้ทุกคนจะไปไหน เราจะเดินหรือว่าจะให้เราแวะ คนคอมเมนต์มาแต่ตอนนี้เราขอแวะ เหนื่อย ชึบ เฮ้ยมาดิ นี่ โอ้ยเหนื่อยบ๊ายบาย